หวานเจี๊ยบ อือเอาเรื่อง เอาเรื่องจัดจัดคุณดู ตัวตึงตัวปังนะครับคุณดู มาดิจังหวะนี้จบไปที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเลยนะครับคุณดูโอ้โหเบ็ด โอเคครับก็ขอกราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกท่านกันด้วยนะครับและวันนี้ก็มาพบกับผม อาเฟยไว้ให้กันเช่นเคยนะครับคุณดูและเกมในวันนี้ผมก็พามาอยู่ในเกมใหม่ค่าย pg นะครับ ความมั่งคั่งของนายเทเชอร์ครับคุณดู ทุนในวันนี้ผมพกมาห้าสิบบาทกันเหมือนเดิมนะครับคุณดู ผมจะเริ่มไต่ที่ bet ห้าให้ทุกคนดูดูเลยแล้วกันครับไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคนดูไปชมมาเลยครับ ยังไงคนดู หมายนี้แหละ ไหลต่อไปที มาลูกแก้วลงอย่างนี้ เอาเรื่องจัดคนดูคูณสิบสอง ร้อยสามสิบสองบาทครับยังไหลต่อนะครับคนดู เอาเรื่อง มาดิขออีก คูณสิบแปดแล้วคนดู ถึงคูณสามสิบหรือเปล่าโอ้คูณสามสิบแจกแล้วครับคนดู มาดิ เอาเรื่องคนดู ขอหน่อยละกัน เออ หวานเจี๊ยบ อือ เอาเรื่อง เอาเรื่องจัดจัดคุณดู ตัวตึงตัวปังนะครับคุณดู มาดิจังหวะนี้จบไปที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเลยนะครับคุณดูโอ้โหเบ็ดห้าเอาเรื่องจัดจัดคุณดู ไม่ดิ ขออีก ขออีก มาตึงๆปังๆ ต้องเขาแล้วแหละคุณดู มาดิ ขออีกหน่อย ขออีกนิดขออีกหน่อยขออีกนิดขออีกหน่อย ยังไงคนดูยังไง มาดีมาดี เออ อุ้ย สี่ร้อยแปดสิบเจ็ดบาทนะคนดูโอ้ย เอาเรื่องอยู่คนดูขอขึ้นเป็นสิบเลยละกันนะครับ ไม่รีรอไม่รอช้านะคนดูจังหวะจะแจกก็ต้องแจกแหละ มาเป็นสิบยังไง ปึ้ม แก้วน้ำ หูยมงกุฎคุณดู ห้าสิบบาทเลยครับสามตัวห้าสิบนะคุณดูห้าร้อยครับเมื่อกี้ เออยังไหลต่อเรื่อยๆเอาเรื่องจัดจัดคนดู เจ็ดร้อยสี่บาทนะครับ เอาเรื่องจัดจัดคนดูเอาเรื่องจัดจัด มาดิจังหวะนี้ก็ต้องผมแล้วแหละคนดู เออ มา สวยงาม ไม่ดี เฮ้ย มงกุฎลงอีกหน่อย ขออีกนิด สวยงาม มงกุฎต้องมาแล้วแหละ เฮ้ย มงกุฎอะ สวยงามอย่างนี้ก็ดูมงกุฎลงของจริงของแท้นู หุยห้าร้อยยี่สิบบาทครับ ยังไหลต่อกันเรื่อยๆนะครับคุณดู โอ้โหไม้นี้ เก้าร้อยสามสิบบาทเลยนะครับคุณดู เอาเรื่องจัดจัด จัดไปพี่ชายนายเจล มาดิ ยังไงครับ โอ้โห ยังไงคุณดู โอ้โห ขอขึ้นเป็นสามสิบเลยแล้วกันนะคุณดู อุ้ย ทันหรือเปล่าไม่ทันนะครับคุณดู ไม้นี้ขอรัวๆ อุ้ย ยังมาต่อนะครับคุณดู ยังมาต่อนะครับคนดู เอาดี เอาดี เออ มาดิ ขอเรื่อยๆ เอาเรื่องคนดูเจ็ดร้อยสี่บาทนะ เอาเรื่องจัดๆคนดูขอขึ้นเป็นสามสิบเลยแล้วกันนะครับ ไม่รีรอไม่รอช้านะคนดู ขอเบ็ดสามสิบแจกสักบึ้มอ่ะ ผมไปเลยคนดูผมพอเลยครับ กินน้อยๆครับคนดูแต่กินนานๆนะ เออ กินน้อยๆแต่กินนานๆนะไอ้หนุ่มเข้าใจเปล่า ขออีกที เออ ยังไง มาอีก เอาเรื่องคนดู หวานเจี๊ยบ สามร้อยห้าสิบเจ็ดบาท อุ้ย เข้าฟรีหรือเปล่า เข้าไปทีคนดู เออ มันต้องงี้ดิ มันต้องงี้ดิ มันต้องงี้ดิคนดู มา จังหวะนี้แหละ โอ้โห เวลาจะเกิดอะ โดนคุมกำเนิดซะงั้น โอ้โห โอ้โห เห็นเส้นทางเลยคนดู น่าจะเกลือนะครับ ฟรีๆอ่ะ เฮ้ย เกลือหรือเปล่า ไอ้หนุ่มอย่าให้เสียชื่อดิ โอ้โห จบแล้วอย่างนี้ มีฟรีไม่เกิดเลยอ่ะคนดูโอ้โห โอ้โห กะว่าจะเกิดนะคนดูโดนคุมกำเนิดอีกแล้วครับสี่ร้อยแปดสิบบาทโอ้ ไม่ได้อย่างงี้ไม่ได้หนุ่ม มาขอสักที คูณสามสิบอ่ะ เออเบ็ดสามสิบอ่ะขอคูณหนักๆสักทีเข้าฟรีอีกเหรอ เอาเรื่องคนดูเข้าซ้ำมันต้องแจกแล้วป้าจังหวะนี้คนดู มันต้องแจกแล้วแหละมาดิไอ้หนุ่ม เบ็ดสามสิบมาขอตึงๆหน่อยนี้ ขอตึงๆหน่อย โอ้โหโคตรเฟลแล้วคนดู เออมา โอ้โหมาแค่นี้คนดูหกร้อยบาทนะครับมงกุฎลง โอ้หวานเจี๊ยบ แบบนี้ โอ้โห ยังไง ต่อดี ไอ้นุ่ม โอ้โห อะไรครับเนี่ย เกินไปพี่ชาย โอ้โห เข้าฟรีทั้งสองรอบแจกยังไม่ถึงสองพันเลยคนดู อุ้ย ว่าเขาไม่ได้จริงๆอ่ะมาดิ ขออีก โอ้โห พันแปดแล้วครับคนดู โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย จบไปที่หนึ่งพันแปดร้อยบาทนะครับคนดู โอเคครับคนดูวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับส่วนใครที่ชื่นชอบผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปนี้พี่หน้าด้วยนะครับคนดู สำหรับนี้ขอลาไปก่อนเลยแล้วกันนะครับสวัสดีครับ
Make 'em spicy, Papa.